อย่างเช่นในกรณีของท่านอัมมาดบินยาซิดดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานโองการหนึ่งในการ ยกเว้นบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ที่ถูกยกเว้นนั่นก็คืออัมมาดบินยาซิด มันกะฟะรบิลลาห์มินบะดีอีมานิฮิอิลลามันอุกริฮะวะกอลบุฮุมุตมาอินนุงบินอีมานอยู่ในซูเราะตุนนะห์โองการที่หนึ่งร้อยหก ใครก็ตามที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากที่เขานั้นได้อีมานแล้วเว้นแต่มีข้อยกเว้นพี่น้องข้อยกเว้นเนี่ยเราจะต้องถือปฏิบัติให้ดีพี่น้องบางคนเนี่ยมีข้อยกเว้นเราไปกล่าวหาว่าเขาปฏิเสธศรัทธาก็ไม่ได้ ข้อยกเว้นเนี่ยสำคัญมากพี่น้องทุกอย่างเลย หากเราไม่ได้คำนึงถึงข้อยกเว้นเนี่ยเราอาจจะพลาดดีเทลรายละเอียดต่างๆได้อย่างเช่น การพูดลับหลัง เป็นสิ่งที่ต้องห้ามพี่น้องแต่ว่ามีมีข้อยกเว้น การที่เราไปกล่าวหาการที่เราไปอะไรเขาเรียกว่า ไปพูดลับหลังพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นสิ่งที่ต้องห้ามและเป็นบาปใหญ่ด้วยแต่มันมีข้อยกเว้นหกประการด้วยกันที่ท่านอิหม่ามอันนะวะวี ได้พูดถึง ลายุฮิบบุลลอฮุลญะฮรบิซูอิมินัลกอลิอิลลามังซุลิมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าว ว่าอัลลอฮ์จะไม่รัก การกระทำใดก็แล้วแต่ที่เปิดเผยเว้นแต่บุคคลที่ถูกอาธรรมเท่านั้น ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าเราไม่ได้ดูข้อยกเว้นเนี่ยอันตรายเช่นเดียวกัน เพราะบรรดานักวิชาการมองว่าคนบ้านๆเนี่ยมักที่จะรู้ในเรื่องหลักการศาสนาที่เป็นคำสั่งใช้หรือคำสั่งห้าม แต่ไม่ค่อยได้รู้ในเรื่องของข้อยกเว้นเพราะข้อยกเว้นเนี่ยคนที่เรียนเท่านั้นที่เขารู้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ลงมาดู นี่ก็คือข้อยกเว้นเช่นเดียวกันประเด็นเหล่านี้ก็คือว่าเป็นข้อยกเว้นสำหรับคนที่ถูกบังคับ และก็พูดพลาดพี่น้องใครที่ พลาดพูดออกมาพลาดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอย่างเช่นมีชายคนหนึ่งที่กล่าวว่าอัลลอฮุมมะอันตะอับดีวะอานะร็อบบุก อัลลอฮ์เป็นบ่าวของฉันฉันเนี่ยเป็นพระเจ้าของพระองค์พูดพลาดไหมพี่น้องพลาดแต่ว่าการพลาดของเขานี่ไม่ได้ตั้งใจอัลลอฮ์อภัยโทษ แล้วก็ถูกบังคับเช่นเดียวกัน มีข้อยกเว้นพี่น้องดังนั้นการที่เราจะไปตัดสินตัวบุคคลเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายพี่น้องบางคนเนี่ยไปกล่าวหาไปยัดเยียดข้อกล่าวหากับคนที่เป็นผู้นำรัฐอิสลามหรือว่าเป็นผู้นำประเทศอิสลาม ชาวอาหรับไป มีความสัมพันธ์กับอเมริกาบ้างยิวบ้างอะไรบ้างพี่น้องไปทำการค้าในเรื่องของการเอาอาวุธการซื้ออาวุธแลกเปลี่ยนทางอาวุธหรือว่าเอาฐานทัพของอเมริกาเข้าในประเทศอาหรับอย่างนี้เป็นต้น บางคนบอกว่าปฏิเสธศรัทธาเลย ทั้งๆที่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านนบีเองเนี่ยก็ยังซื้ออาวุธจากคนยิวในยุคของเมืองมะดีนะห์